ถ้าเป็นลูกที่รักของแม่โปรดตั้งใจฟัง เอาเทียนแพดอกไม้ธูปเทียน ถ้าจะมานั่งกรรมฐานให้ได้ผล เอาเทียนแพดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้พ่อไหว้แม่ ขออโหสิกรรมที่คิดไม่ดีกับพ่อแม่ ให้พ่อแม่ให้พร แล้วจึงลามาบวช เจริญพระกรรมฐานท่านได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าท่านทั้งหลายยังเป็นกุลบุตรธิดาของบิดามารดา ถ้ามีศรัทธา กราบลาพ่อแม่ดอกไม้ธูปเทียน บอกจะมาบวชที่วัดใดวัดหนึ่ง เพื่อจะสนองพระเดชพระคุณคุณแม่น้ำนมของแม่ จะสนองพระคุณให้แก่คุณพ่อ ด้วยการเจริญกุศลภาวนาที่มันสูงสุดในบวรพระพุทธศาสนา พ่อแม่ก็จะได้บุญ พ่อแม่ก็ไปสวรรค์ชื่นใจ ลูกได้เข้าวัด ลูกมาได้ปฏิบัติกรรมฐาน พ่อแม่ก็นอนตาหลับพ่อแม่กำลังป่วยหายเลย เออลูกได้มาสร้างความดีให้ อย่างนี้ถูกต้อง แน่นอนที่สุด ใจก็ใส สะอาดบริสุทธิ์ ผุดพอง นั่งเจริญกรรมฐานท่านจะได้บุญมาก พ่อแม่อยู่ยังบ้านก็ได้บุญได้กุศล พ่อของเราตายไปแล้ว แม่ของเราได้ล่วงลับไปแล้วสู่สัมปรายภพ เราก็อาจจะจุดธูปขึ้นมา บอกเล่าดวงวิญญาณของคุณพ่อคุณแม่ ลูกจะไปเจริญกรรมฐานสนองพระคุณ ถ้าดวงวิญญาณของคุณพ่อคุณแม่สิงสถิตอยู่ในคติภพใด โปรดอนุโมทนา ท่านจะได้บุญมาก โดยการมาเจริญกุศลภาวนาเช่นดังกล่าวมา ได้ประโยชน์มากตอนนั้น ขอให้ปฏิบัติตาม ดังที่กล่าวแล้ว